นี่เป็น แปลง สะเดามันทวายที่เรา ใช้ทำกิ่งตอนนะทุกคนเห็นไหมเราก็จะคุมความสูงไว้ ที่ ระดับมือคว้าถึงนี่ประมาณนี้ นี่เห็นไหมตัดคุมความสูงก็คือแปลงนี้ ใช้สำหรับทำกิ่งพันธุ์โดยเฉพาะนะทุกคนนี่ดูนี่คือมือถือกล้องอยู่ ก็คือจะจับถึงหมดเลยนี่ ประมาณนี้ทุกคนถ้าแปลงทำกิ่งพันธุ์เราก็จะ ตัดเพื่อคุมทรงพุ่มคุมความสูงไว้ไม่ให้มัน สูงจนเกินไป ให้ทำงานง่ายส่วนต้นที่เราปล่อยให้ดอกเราก็จะปล่อยเหมือนที่ คลิปที่แล้วที่เราพาเพื่อนดู ก็คือปล่อยพุ่มใหญ่ไปเลย เพราะว่าเราจะมีคันชักใช่ไหมเขาเรียกคันชักที่ชักดอกลงมา ข้างล่าง นี่ประมาณนี้